คือฉันจะเอามันฝรั่งไปหั่นให้เป็นแผ่น แล้วก็เอาไปทอด นั่นแหละ
โอเค
ทำไมเองได้ยินเป็นไรหมากฝรั่ง
หมากฝรั่ง
หมากฝรั่งเอาไปทอด แค่ได้ยินเองก็เองไม่คิดว่ามันพิลึกไปหน่อยเหรอ
เออ ก็กูถึงถามไงว่าห้ามมึงเอาหมากฝรั่งไปทอดเหรอ
What the fuck หมากฝรั่งหั่นเป็นแผ่นเอาไปทอด อูมามิไอ้เหี้ย
น่าสนใจ
แบบสุดยอดไปเลยดร.พิมพ์การวิจัยดีมันต้องเป็นอะไรที่แบบคุบเคี้ยวได้อีกนาน
ใช่นี่คือสมมติฐานของผมคุณต้องทำการทดลองแล้วนะคุณเบนซ์
นั่นสินะทำไมเราไม่ทดลองนะเอามันฝรั่งไปทอดไม่ใช่สิหมากฝรั่ง
ใช่
แบบที่เรายังไม่ได้เคี้ยว
บับเบิลกัม
มันเป็นแผ่นอะเป็นแผ่นเราไปทอดโอ้โห
หืม
เคี้ยยืด
<laughs>
หนักนะเราอะ